โอเคครับมาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวอย่าง Tesla 3D นะ เดี๋ยวเรามาพาทำเป็นแบบ Morph นะครับ โดยใช้วัตถุเป็น 3D กันนะครับผม โอเค ลุยนะครับ โอเค ไปเลยนะ เริ่มต้นเราจะไปโหลดตัว 3D กันก่อนนะครับทุกคนครับ เอามายังไงก็ผมจะไปเปิดเว็บนี้ให้ดูนะ ชื่อเว็บว่าตัวนี้เลย Sketchfab นะอ่านออกถูกไหมเนี่ยนะครับนะ sketchfab นะครับ .com นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเว็บสำหรับโหลด 3D นะครับ เอามาใช้ใน PowerPoint ได้ ทำยังไงไปลุยกันนะครับ เราจะโหลดจากช่องนี้ นะครับ ให้ทุกคนกดที่ช่อง search ข้างบนเนาะ ลองพิมพ์คำว่า Tesla เข้าไป จริงๆพิมพ์อะไรก็ได้นะครับทุกคนครับ มีเยอะมากนะ แต่ว่าสมมติผมพาเล่นก่อนพิมพ์แบบ อะไรก็ได้นะ พิมพ์เป็น สมมติพิมพ์เป็นรถแล้วกัน car ให้ดูก่อน พิมพ์คำว่า car เข้าไปนะครับ เนี่ย มันจะมีตัวรถ 3D แบบหลายแบบมาก แบบรถสมัยเก่า สมัยใหม่ รถโฉมปัจจุบัน รถของเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเสียตังค์ไม่เสียตังค์เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เนี่ยพิมพ์บ้านลองดู home นะครับ ก็มีเนาะ เนี่ยเป็นแบบภาพวาดอะไรก็มีนะ ลอง packaging ดีไหมครับ มีไหมเอ่ย packaging อ่ะ ก็ว่าไปนะครับ เนี่ยมีอะไรนู่นนั่นเนาะ มีกาแฟไหมผมขอลองดูกาแฟหน่อยนะครับ คือก็ลอง search เล่นดูนะครับ เนี่ยมันก็มีอะไรหลากหลายนะครับนะอ่ะทีนี้เราจะมาลอง Tesla เราใช่ไหมครับ ก็ให้ไปที่ คำว่า Tesla นะครับ เนี่ยพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปเลยเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะเอาอันที่มันโหลดได้นะครับ คือบางอันเนี่ยมันจะมีที่คนอ่ะเขาเอามาลงเพื่อโชว์อย่างเดียว <laughs> ก็มีนะ คือโชว์แต่ไม่ให้โหลดนะครับ ก็มีนะอารมณ์เหมือนกับเป็น portfolio อะไรก็ว่าไปเนาะอ่ะเราจะแบบโหลดได้แล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ข้างล่างเนี่ย downloadable นะครับ ตรงนี้พอติ๊กเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมี โฉมที่เป็นรูป 3D อะครับให้เราโหลดได้ จริงๆ ใครไม่อยากใช้ตามผมเป๊ะก็ได้นะ เนี่ยก็มาลองเลือกตัวที่อยากลองทำดูก็ได้นะครับ อาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้เนาะว่าไป อย่างผมเองเนี่ยผมก็มานั่งไล่หานะครับ เป็นตัว Tesla นะมันจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอรุ่นที่ผมใช้รู้สึก แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นเป๊ะๆแบบผมเลยนะ ต้องพิมพ์คำว่าอ่ะนี่เจอแล้วแหละ น่าจะตัวนี้แหละนะครับ นี่ตัวนี้ S plate อะไรตัวนี้แหละ ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยคลิกเข้าไป นะครับหรือใครอยากจะลองอันอื่นก็ได้นะ ผมบอกนิดนึงนะครับ อันไหนที่มันเป็นแบบมีเนี่ยมีเป็นรูปเงินดอลลาร์ครับ ก็คือเสียเงินนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกดเขานะครับ หรือใครอยากซื้อก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเป็นแบบฟรีนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายเนี่ยลูกศรวิ่งลงมาอย่างเงี้ย คือโหลดได้ฟรีนะผมจะคลิกตัวนี้นะครับ ฟึบ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesla หรือเป็น 3D อะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีโหลดตรงนี้แล้วก็ขึ้น เป็นตัว 3D โมเดลมาให้เราลองเล่น คือเราลองหมุนเล่นดูได้นี่หมุนหมุนไปหมุนมาอ่ะชอบใจไหมเนี่ยหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ 3D เนี่ยคือเป็นอะไรที่สามารถหมุนได้รอบทิศนะทุกทิศเห็นไหมครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะทีนี้เวลาเราดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าดาวน์โหลด 3D โมเดลนะครับ อันที่โหลดได้เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้พอคลิกไปแล้วเนี่ยเขาจะบังคับให้เราล็อกอินนะครับ ด้วย user password 1 อันเนาะซึ่งเราสามารถใช้เป็น Gmail Twitter หรือ Facebook ก็ได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็ล็อกอินด้วย เมลของผมไปนะครับทุกคนก็ไปกดเนี่ยนะครับตัว Gmail ก็ได้ง่ายๆเนาะหรือ Facebook ก็ได้ก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะล็อกอินให้เราหรือใครจะไปสมัครใหม่ก็แล้วแต่ลองกดดูนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาอีเมลกับ password เนี่ยมาพิมพ์ในนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น Account ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินผมไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เนาะเนี่ยคือเรากดคือพอเรากดตรงคำว่าดาวน์โหลด 3D โมเดลอะครับ มันก็จะให้ดาวน์โหลดขึ้นได้แบบนี้ คือทุกคนต้องล็อกอินเสร็จแล้วนะ เนี่ยของผมมันขึ้นแล้วนะ เป็น Account ผมแล้วนะครับ ทีนี้เราเลื่อนลงมานะครับ ทุกคนฟังดีๆนะครับ ในไฟล์ PowerPoint นะ ใครจะไปใช้ในไฟล์ PowerPoint นะ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเฉพาะใน PowerPoint นะครับ ใน PowerPoint จะรองรับไฟล์ชื่อสกุลว่า obj นะครับ เนี่ย obj นะครับ1อันกับอีก1อันคือ glb คือ 2 อันนี้ผมแนะนำ2อันนี้พอนะครับ obj หรือ glb คือถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยไปลองใช้ 3D อันอื่น คลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มี obj นะ ก็มาดาวน์โหลด glb ก็ได้นะครับนะใช้ glb ก็ได้นะครับคลิกคำถามใช้อะไรดีนะ ก็ถ้าจำไม่ง่ายเนี่ยผมไปลองมาหลาย ๆ อันแล้วเหมือนทุกอันจะมี glb นะครับเราใช้ glb เลยก็ได้นะเอาผมจะไปลองนะนี่ glb มาใช้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยฟึบนะครับเนี่ยคลิกดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์มันจะเข้ามาอยู่ในเนี่ยโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเรานี่มาแล้วนี่มาแล้วเห็นไหมครับ ประมาณ 46 เมกอะทุกคนไฟล์เดียว 46 เมกอะนะครับดังนั้นเวลาไปทำสไลด์ก็อย่าใช้หลายอันนะ พยายามใช้อันเดียวพอนะครับ โอเค ก็อันเนี้ยนะครับ GLB มาแล้วนะ ผมก็ไปเปิดโฟลเดอร์โหลดมานะครับ นี่โฟลเดอร์โหลดนะครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่นี่อยู่นี่เห็นไหมครับ วิธีนะครับ เราแค่คลิกขวา Copy ไปเลยครับทุกคนครับ คลิกขวา Copy ไปเลยฟึบนะครับ เนี่ยผมกด Copy แล้วนะ เปิด PowerPoint ครับ แล้วก็วางเข้าไป เดี๋ยวผมขึ้นหน้าใหม่ให้ดูก่อนนะครับ เนี่ย กดวางคลิกขวาคลิกขวาเนี่ยวางหรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ ถ้าไฟล์มันโอเคสมบูรณ์เนี่ยมันจะเข้ามาเลยเห็นไหมนี่เข้ามาแล้ว เราก็กดหมุนได้เต็มที่นะครับเนี่ยหมุนเนี่ยคือถ้าไฟล์มันเป็น 3D นะครับทุกคนไฟล์มันจะเข้ามาเป็น 3D ที่มีเนี่ยไอตัวเครื่องหมายหมุนตรงกลาง แล้วก็จะมีแถบเมนู 3D ให้เรากดข้างบนนะครับ เราก็สามารถเนี่ยหมุนไปหมุนมาได้ฟึบฟึบฟึบเห็นไหมครับ เราก็มาหมุนเอานะครับแล้วเราจะไปทำ morph กันโอเคไหมถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยรู้วิธีการเอา 3D เข้ามาแล้วนะเรื่องแค่เว็บนั้นแหละ เวลาไฟล์เข้ามาเป็น OBJ หรือ GLB นะครับโอเคไปทุกคนครับเราไปเริ่มกัน ทุกคนได้รถมาแล้วเนาะเนี่ยได้รถมาแล้วนะหรือใครใช้ไฟล์ Workshop ผมกันเลยก็ได้เนาะส่วนรูปเนี่ยเราก็ไปหามาตามปกตินะครับนะไป search ในตามเว็บหารูปมาว่าเฮ้ยเอารูปอะไรที่เกี่ยวข้องสวยๆดี ผมก็ได้รูปนี้มาเนาะโอเค เริ่มต้นนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไปเจอตัวอย่างของใครมาก็ตาม เราจะไปแกะกันอ่ะลุยนะครับ ผมกดนำเสนอจอให้ดูนะ นี่คือหน้าแรกถูกไหมครับ ผมคลิกเปลี่ยนหน้า ทุกคนดูว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างอ่ะเรามาสังเกตกันนะครับ กดแล้วนะฟึบนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ เอาที่โลโก้ก่อนทุกคนสังเกตโลโก้สังเกตโลโก้ก่อนนะครับ เปลี่ยนหน้าโลโก้เป็นยังไงครับ ไปทางซ้ายบนเล็กลงเห็นไหมไปทางซ้ายบนเล็กลงนะ นี่คือเปลี่ยนไปหน้าที่ 2 แล้วโอเคไหมครับ และเป็นยังไงรถเทสลารถเทสลาครับทุกคนโลโก้ผ่านแล้วนะรถเทสลาวิ่งมาจากทางไหนครับ ขวาบนโอเคไหมครับ วิ่งมาจากขวาบนนะโอเคไหมวิ่งมาจากขวาบน และมีอะไรวิ่งอีกครับทุกคนมีนี่คำว่า model S plate เนี่ยโผล่ขึ้นมา แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ morph คือเราไปวางหน้า 2 เลยมันจะโผล่ขึ้นมา แต่มี information ข้างล่างเห็นไหมครับ information ข้างล่างวิ่งขึ้นมาโอเคไหมครับทุกคนหมายความว่าจะมีวิ่งโลโก้1รถ2และ information ข้างล่าง 3 นะครับเราต้องเอา 3 อันนี้ที่วิ่งเนี่ยไปวางในหน้าแรกนะโอเคมาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำหน้านี้เป็นหน้าแรกแล้วกันนะครับลองดูตัวอย่างก่อนหน้าตัวอย่างเนี้ย มันจะเป็นเหมือนภาพจางๆข้างหลังนะครับผมจะพามาทำนะวิธีคือเราจะใช้รูปนี้นะครับทุกคนครับวางในหน้านี้แบบเต็มหน้า นะครับทุกคนเอารูปมาวางเนาะแล้วก็กดขยายให้เต็มสไลด์นะผมปรับรูปให้เต็มพอดีแล้วเนี่ย เอามาเต็มนะครับแต่ทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยมันจะดูจางๆเนาะที่ผมทำเนี่ยทุกคนลองดูนี่ background จริงๆมันเป็นสีดำนะครับนี่เห็นไหม background เป็นสีดำเพราะว่าในตัวอย่างเนี้ย background เป็นสีดำหมดเลยนะครับผมจะใช้วิธีทำยังไงทุกคนเริ่มนะครับเอารูปมาหลบนิดนึงเนาะคลิกขวาที่ background กด format background นะครับนะปุ๊บใส่ background สีดำครับใส่ไปเลยสีดำเปรี้ยงเข้าไปสีดำและเราจะใช้ทุกหน้าเป็นสีดำหมดให้เรากด apply to all ไปเลย apply to all ไปเลยนะครับกดไปเลยเปรี้ยงนะครับนี่มันจะเป็นสีดำหมดแล้วโอเคไหมกด apply to all เดี๋ยวเราเพิ่มหน้ามันจะเป็นสีดำหมดนะครับทีเนี้ยหน้าปกเนี่ยไอที่วางเทคมันเป็นสีมืดหมดแล้วเอาผมมากด Ctrl A นะครับผมกด Ctrl A นะ Ctrl A นะเพื่อเลือกทุกกล่องแล้วผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวก่อน โอเคไหมผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวก่อนเราจะได้หามันเจอง่ายๆนะครับเปลี่ยนเป็นสีขาวฟรึบไปเลยนะครับผมเปลี่ยนเรียบร้อยกลับมาหน้าของเราต่อนะครับตรงนี้ทุกคนเอารูปภาพกลับมาวางทับที่เดิมครับมันจะยังเห็นแบบไม่จางเท่าตัวอย่างใช่ไหมวิธีนะครับให้เราคลิกขวาที่รูปกดคำว่า format picture ครับ กดคำว่า format picture อยู่ข้างล่างกดปึ้งนะครับเราจะกดตรงด้านขวาที่มีคำว่ากรอบรูปเนี่ยครับเนี่ย picture ตรงนี้ เปิด picture collection ลงมาแล้วขออภัยผิดนะเปิดตรงคำว่า picture transparency ครับ picture transparency แล้วปรับตัวนี้ให้มันจางลงถ้ายิ่งจางมันจะยิ่งมืดโอเคไหมครับถ้ายิ่งจางจะยิ่งมืดผมเอาสัก70นะครับทุกคน เอาสัก70แล้วกันทุกคนชอบมากน้อยแค่ไหนไปลองเล่นดูนะกดตรงนี้ transparency ปรับไปเนาะนี่เห็นไหมเราได้ตามตัวอย่างแล้วจากนั้นนะครับในหน้าแรกเนี่ยมันมีโลโก้ตัวใหญ่มาวางคือโลโก้นี้นี่ผมเอามาให้แล้วเราก็วางเข้าไปครับ นะให้มันใหญ่ๆหน่อยเนาะก็ขยายขึ้นมาครับขยายขึ้นมานะครับที่ทุกคนลองสังเกตนิดนึงนะโลโก้ที่ให้มาเนี้ยเนี่ย ในหน้าแรกที่ผมวางเนี่ยมันจะใช้คำว่าอะไรดีครับ มันจะเห็นรูปข้างหลังเห็นไหมแต่โลโก้เนี้ยทุกคนลองดูนะมันมีสีดำมันมีสีดำใช่ไหมผมทำยังไงนะครับเราสามารถดูดพื้นหลังออกได้แบบไวๆนะครับใน PowerPoint เนาะไปนะครับกดที่โลโก้1นะครับ2ไปที่ Picture Format ข้างบนนะครับ Picture Format ข้างบนนะ3นะครับทางด้านซ้ายจะมีคำว่า Color นะครับและลงมาข้างล่าง 4นะครับจะมีคำว่า Set Transparency เห็นไหม Set Transparent Color นะ Set Transparent Color ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะ กดที่โลโก้ Picture Format ซ้าย Color กด Set Transparent Color จิ้ม แล้วจิ้มสีดำเลยคือพื้นหลังที่เราอยากเอาออกฟึบนี่เห็นไหมเนียนกริบนะครับนะจริงๆมันไม่เนียนมากหรอกแต่ว่าถ้ามันอยู่บนพื้นหลังที่แบบมันกลืนกันเนี่ยมันจะเนียนนะครับโอเค เราก็จะได้เป็นโลโก้ประมาณนี้นะผมก็วางไปเต็มหน้านะครับโอเคไหมวางเข้าไปเป็นโลโก้นะครับในหน้าแรกแบบนี้เลยแบบตัวอย่างนะครับ เรียบร้อยจบหน้าแรก เสร็จแล้วนะครับ เราทำได้ที่2เลยครับทุกคนครับ วิธีเนาะก่อนที่จะ sync morph นะครับ คือเราทำหน้าต่อไปก่อนวางวางวางไปก่อนนะผมก็ไปหน้าถัดไปครับ ก็ให้ทุกคนเพิ่มหน้าขึ้นมา 1 หน้าโอเคไหมในหน้า2เนี้ยผมยังใช้แบบเดิมเห็นไหมยังเป็นแบบรูปแบบเดิมเนาะผมก็ก๊อปไอ้ตัวรูปนี้ไปวางนะครับ กด Ctrl C คลิกขวา Copy ก็ได้นะครับ เอาไปวางฟึบนี่ เราจะได้แบบตัวหน้าที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมโอเคนะ วางเสร็จแล้วนะ จากนั้นนะครับเราจะทำตามตัวอย่างเขาเป็นยังไงเนาะลองดูหน้าที่2นะผมกดเต็มจอให้ดูอยู่นะปุ๊บนี่คือหน้าแรกนะครับ นี่คือหน้า 2 โอเค หน้า 2 หน้าตาแบบนี้ครับทุกคนครับ โลโก้อันเล็กๆอยู่ซ้ายบน เราจะวางแบบนั้นเลยนะในหน้า 2 มีรถวางอยู่หน้านี้จะวางเข้ามาเลย และมี information วางข้างล่าง และมีคำนี้นี่ Model S Plate นะครับ วางเข้ามาอ่ะไปนะครับ ทุกคนก็ไปก๊อปมาครับ กล่องข้อความนะครับมีไอ information ข้างล่างผมก็ไปกดก๊อปมานะครับ เอามาวางข้างล่างนี่วางเข้าไปนะ ทุกคนก็ขยายขนาดฟอนต์หน่อยก็ได้นะ ผมไปกดให้มันเล็กๆไว้นะครับเนาะเนี่ยเอาซักเนี่ยผมปรับบวกมานะครับทุกคนนะ เอาให้มันใหญ่พอประมาณนะครับ ทุกคนไปกะเอาได้เลยเต็มที่นะครับอ่ะหน้า 2 ต้องมีตัวนี้โอเคไหมครับ มีตัวนี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกมีรถรถทุกคนเอารถมาครับนี่คือพระเอกแล้วเราจะได้กดเล่นหมุนกันแล้วทุกคนเอามาวางนะครับ เอามาวางปุ๊บเนี่ยองศาอาจจะเบี้ยวอะไรไปก็ตามเนาะตรงเนี้ยเราหมุนได้เลยครับ ทุกคนอยากจะได้มุมประมาณไหนนี่อยากให้มันเข้ามาแบบไม่ต้องลาดมากไหมคือในตัวอย่างเนี่ยมันก็แบบเอียงอยู่ลงมาอยู่นะ สมมติเราแบบนี้ไหมนี่แบบนี้ คือแบบไม่ต้องตามตัวอย่างเป๊ะก็ได้เนี่ยเราแบบเอามุมประมาณนี้ไหมแล้วก็มีคำว่า model S plate นะผมให้มาไม่เอ่ยนะในตัวอย่างผมไม่ได้ให้ไว้ทุกคนไปพิมพ์ใหม่เลยนะ ทุกคนไปก๊อปสักอันนึงมาวางนะครับนะ ไปก๊อปสักกล่องหนึ่งจริงก๊อปข้างล่างก็ได้เนี่ยไอ้กล่องข้างล่างเนี้ยไปกด copy มาเนี่ยคลิกเข้าไปนะคลิกย้ำเข้าไป copy Ctrl V นะครับวางไปพิมพ์มาใหม่แล้วกันนะ มันเขียนว่าอะไรนะ model S นะครับเนาะ model S enter นะครับ P L A I D นะข้างล่างเป็นตัวไม่ต้องหนาก็ได้อ่ะผมเอาตัวหนาออกฟึบวางเข้าไปนะครับ แบบนี้ในตัวอย่างเนี้ยผมใช้ฟอนต์ชื่อว่า Century Gothic Century Gothic นะครับ มันจะเป็นฟอนต์ที่ทุกคนมีในเครื่องนะ อันนี้ไม่ใช่ฟอนต์โหลดเลยนะครับ มีในเครื่องอยู่แล้วนะ โอเค เอามาวาง จากนั้นมีอะไรครับ มีโลโก้เอามาวางครับ อ่ะก๊อปไปก๊อปโลโก้หน้าแรกวางหน้า 2 โอเคไหมย่อให้มันเล็กลงครับ ย่อให้มันเล็กลง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ฟึบ นี่จบ เราจะได้หน้า 2 โอเคไหมครับ ในตัวอย่างเนี่ยมันมีขีดขีดขั้นๆนะทุกคนไปสร้างขึ้นมาก็ได้ ก็คือมันจะเป็นขีดเนี่ยสร้าง shape สีขาวครับ เป็นขีดตรงๆมา กดเส้นที่ 1 ผมใส่สีขาวนะครับโอเคไหมครับผมใส่สีขาวนะครับฟึบอยากได้เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 ที่ 4 ทุกคนใช้ Ctrl D Dog ได้นะครับใครไม่เคยใช้กดลองกดเล่นดูนะ Ctrl D ครั้งที่ 1 ฟึบเห็นไหมเส้นขึ้นไม่ต้อง Copy Paste นะเอาเส้นไปเรียงนะครับเล็งให้เรียบร้อยจากนั้นกด Ctrl D นะครับนี่เห็นไหมมันจะเบิ้ลให้เลยแล้วก็เรียงนิดนึงแล้วกันจบเราจะได้เส้นแบบนี้โอเคไหมครับนี่คือตำแหน่งหน้าที่2เราไปทวนกันครับทุกคนครับหน้ามันต้องวิ่งยังไง จำได้ไหมหน้าวิ่งยังไงครับโลโก้วิ่งซ้ายเล็กใช่ไหมถ้าเกิดว่าต้องมีโลโก้ วางนะครับจริงๆโลโก้มัน sync อยู่แล้วถูกไหมหน้าแรกมันมีโลโก้ใหญ่เราวางไปแล้วเดี๋ยวมัน sync เองแต่รถเนี่ย มันวิ่งมาจากข้างนอกถูกไหมครับไอ้ข้อความข้างล่างวิ่งมาจากข้างนอกถูกไหมเราต้องไปวางกันไปลุยครับเราก็จะเอารถหน้า 2 ตรงนี้ copy นะกลับไปหน้าที่1นะครับแล้ววางอยู่ตรงไหนครับทุกคนครับนี่วางอยู่ข้างนอกแบบนี้เพราะว่าพอเรากดเปลี่ยนหน้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้ามาอย่างนี้เลย โอเคไหมครับทุกคนเราก็เอียงไปครับเนี่ยเอียงกาไปปุ๊บกาไปนะครับได้แบบนี้เรียบร้อยถัดมาครับตัวข้อความข้างล่างเราไปก๊อปมาเลยเรารวบเอาครับรวบทั้งกล่องทั้งเส้นนะครับกด copy นะครับแล้วมาวางในหน้านี้โดยนะครับลากมันลงไปข้างล่างทุกคนครับเพราะว่ามันวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบน เราไปวางแบบนี้เดี๋ยวมันจะวิ่งตามโอเคไหมมาทดสอบกันแค่นี้ครับทุกคนครับหลักการมีแค่นี้พยายาม sync หาความสัมพันธ์ให้เจอเนาะ ไปที่หน้าที่2 transition กด morph นะครับนี่เห็นไหมมาแล้วโอเคไหมแค่กด morph ก็ test ได้แล้วกด morph มาแล้วตอนรู้สึกว่าเป็นยังไงครับ เฉื่อยชาเหลือเกินทุกคนจำได้ไหมถ้าอยากเร่ง speed transition morph ทำยังไงครับต้องเพิ่มหรือลดเวลาครับทุกคนเพิ่มหรือลด ต้องลดเวลานะครับนะถ้าอยากให้มันเร็วต้องลดเวลาคือในแถบ transition นี่แหละด้านขวาจะมีคำว่า duration เนาะ เราลดมาเหลือสัก 7.5 ไหมลอง 7.5 ดูแล้วกด morph ใหม่ครับ นี่เร็วแล้วเร็วแล้วโอเคไหมครับถ้าอยากให้มันเป็นทุกหน้าเนาะเราก็กด apply to all ไปเลยจบจะได้มาเซตทีเดียวพอนะครับปึ้งนะโอเค apply to all เรียบร้อยนะครับหน้าแรกได้เรียบร้อยนะถัดไปทุกคนไปหน้าที่3กันเพิ่มหน้านะครับเพิ่มหน้าผมเพิ่มหน้านะครับเพิ่มหน้าไปเลยฟึบ เพิ่มหน้าเราไปดูตัวอย่างกันนะครับเป็นยังไงค่อยๆไปนะครับ เนาะเวลาดูตัวอย่างอ่ะทุกคนผมทำอย่างนี้จริงๆนะคือผมเอาวิดีโอต้นฉบับอ่ะมานั่งดูกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะครับจนทำได้นะโอเคนะไปนี่คือหน้าที่2นะครับปุ๊บหน้าที่3ครับเป็นยังไงทุกคนสังเกตโลโก้ก่อนโลโก้เป็นยังไงโลโก้ไม่เปลี่ยนโอเคไหมครับไอ้คำนี้ Model S Page เนี่ยมันหายไปแสดงว่า ไม่มีความสัมพันธ์ก็คือแค่หน้าที่3มันไม่มีมันก็หายไปโลโก้อยู่ที่เดิมนะลองดูนะโลโก้อยู่ที่เดิมเห็นไหมจบรถเป็นยังไงครับทุกคนครับรถเนี่ยมันมีการเปลี่ยนองศาโอเคไหมเปลี่ยนองศา ใช่ไหมครับและอะไรครับทุกคนข้อความข้างล่างวิ่งออกข้างล่างและมีข้อความนี้วิ่งเข้ามาด้านขวาไปลุยครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเพิ่มหน้า3ขึ้นมาจากนั้นนะครับ เราไปเอาข้อความนี้นี่มันคือตัวนี้ด้านซ้ายบนนะไปก๊อปมาวางครับวางหน้าที่3นะทำหน้าคำแนะนำนะทำหน้าต่อไปไปก่อนแล้วพอได้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อยย้อนกลับไปวางหน้า2เนาะโอเคผมเพิ่มขนาดฟอนต์ก่อนปึ๊บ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 อ่ะหน้านี้ผมขี้เกียจตีเส้นแล้วในตัวอย่างมันมีเส้นนะทุกคนนะมันมีเส้นเล็กๆนะใครไปขีดเพิ่มก็ได้ผมไม่ขีดแล้วผมวางอย่างนี้แหละฟึ้งนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับ เอารถมาทุกคนเนี่ยรถมันจะเป็นตรงนี้ก็ก๊อปมาเลยกด copy วางนะแต่รถมันเป็นมุมยังไงครับทุกคนเป็นมุมหน้าใช่ไหมเราจะหมุนเองก็ได้เนี่ยหมุนคือมันหมุนได้อิสระอยู่แล้วถ้าใครขี้เกียจมาเล็งเองนะครับ พาไปรู้จักการให้เราไปแถบเมนู 3D Model นะครับตรงเนี้ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีคำว่า view เราสามารถเลือกได้แบบเป็นฟอนต์เขาเรียกเป็นวิวง่ายๆเช่นเนี่ยจะเป็นมุมหน้าอย่างนี้ไหมเนี่ยมุมหน้ามุมข้างมุมอะไรเห็นไหมมันเลือกได้เราก็กดเองก็ได้หรือจะหมุนเองก็ได้แล้วแต่นะอ่ะผมหมุนเป็นมุมหน้านี้โดยการขยายขนาดรถนิดนึง นะครับผมขยายขนาดให้มันเต็มนิดนึงนะเป็นมุมนี้แล้วก็มีโลโก้นะครับมาวางด้านซ้ายบนเหมือนเดิมโอเคไหมครับนี่เหมือนตัวอย่างหรือยังเดี๋ยวขอไปดูหน่อยอ่ะเหมือนแล้วโอเคไหม เหมือนแล้วนะครับนี่เหมือนแล้วนะแต่เรายังไม่ได้จับความสัมพันธ์จำได้ไหมเดี๋ยวข้อความนี้วิ่งเข้ามาทางด้านขวาแสดงว่าหน้า2อ่ะต้องมีอันนี้อยู่นอกสไลด์ด้านขวาโอเคไหมครับอ่ะผมไปกด copy นะครับปุ๊บ เอามาวางด้านขวาข้างนอกครับแบบนี้ เห็นไหมวางรอไว้นะครับและไอ้ข้อความข้างล่างนี้ทุกคนเป็นยังไงครับ มันต้องอยู่วิ่งออกไปข้างล่างใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมต้องกด copy ข้อความหน้านี้ไปไว้หน้า3แล้วลากลงข้างล่างเห็นไหมครับคือเอาใหม่ช้าๆทุกคนครับตอนแรกผมมาหน้า1เนี้ยไอ้ข้อความข้างล่างเนี้ยมันอยู่ข้างล่างรอ พอเรากดเปลี่ยนหน้านี้มันวิ่งขึ้นมาแต่เราบอกว่าให้หน้าต่อไปมันวิ่งออกไปอ่ะมันก็ต้องไปอยู่หน้า3แล้วอยู่ข้างล่าง แบบนี้เลยครับทุกคนครับอยากทดสอบว่าเฮ้ยมันถูกต้องหรือยังคือตอนทำไม่ต้องกังวลนะวางๆไปก่อนเลยครับมันจะงงๆแรกๆนะพอวางไปทดสอบเลยกด morph transition กด morph ครับปุ๊บ เห็นไหมอย่างเงี้ยถูกต้องคืออะไรครับรถมาข้อความมาจากด้านขวาแล้วก็ข้อความวิ่งลงไปโอเคไหมครับส่วนใครอยากตีเส้นไปปรับขนาดฟอนต์ไปลองทำเพิ่มได้นะผมจะลองไล่หน้า1ใหม่ของเรานะนี่คือหน้าที่1โอเคไหมครับกดเปลี่ยนหน้านี่มาแล้วกดเปลี่ยนหน้านี่เห็นไหมครับตามตัวอย่างเปรี้ยนะครับอ่ะไปต่อกันทุกคนครับเพิ่มหน้าที่4นะครับ เราจะทำจนครบนั่นแหละนะไปเลยหน้าที่4ครับไปดูตัวอย่างกันเราไปแกะกันต่อนะครับตัวอย่างที่4นะหน้าที่4หน้าที่4เนาะอันนี้นะครับจากหน้าเดิมกดเปลี่ยนหน้าทุกคนสังเกตนะครับทุกอย่างในองค์ประกอบหน้าฟึบนี่โอ้โหรถมันหมุนติ้วเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับลองดูนะสังเกตข้อความขวาก่อนเป็นยังไงครับ วิ่งออกไปทางเดิมถูกไหมตอนแรกเนี่ยมันหน้าก่อนหน้าเป็นยังไงครับหน้าก่อนหน้าวิ่งมาจากด้านขวาโอเคไหมครับพอเปลี่ยนหน้าวิ่งกลับออกไปทุกคนชัดเจนนะส่วนรถหมุนบิดตูดมาเห็นทางนี้โอเคไหมข้อความด้านซ้ายเป็นยังไงครับสังเกตใหม่วิ่งมาจากด้านซ้ายโอเคนะครับเรามาทำหน้านี้กันก่อนเนาะไปนะครับ หน้านี้ทุกคนก็ต้องเอานะครับโลโก้มาวางเหมือนเดิมเนาะโลโก้มันวิ่งยาวไปเลยนะครับแล้วก็มีข้อความคำว่านี่ optimize นี้ เอามาวางครับ เอามาวางขยายขนาดอะไรให้สวยงามทุกคนลองทำดูนะข้างบนจะกดตัวหนาด้วยก็ได้นะครับวางนะกากาจะจัดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นรถตัวนี้เทสลาครับก๊อปมาวางมันจะต้องโชว์ตูดนะครับโอเคไหมโชว์ตูดนะเราก็ไปที่ 3D Model นะแล้วก็ไปกดเนี่ยวิวแล้วก็หาตูดมาครับนี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยนะครับ เป็นตัวด้านหลังรถนะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวที่ 4 เห็นไหมกด จะขยายขนาดจะย่อก็แล้วแต่เรา เพราะว่าเดี๋ยว morph เนี่ย มันจับ 3D ไปหมดเลยทุกคนครับ ขอให้เป็นชิ้นเดียวกัน โอเคไหมเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าแค่เราบิดตัว 3D ไปมาไปมา เดี๋ยว morph มันจัดให้เอง โอเคไหมครับ จบแล้วทุกคนหน้าที่ 4 เร็วไหมง่ายไหมนะ เราไปทดสอบกันครับ กด transition กด morph ครับปุ๊บ นี่เห็นไหมได้แล้ว แต่เป็นยังไงครับ มันยังไม่มีความสัมพันธ์เพราะอะไรครับ เรายังไม่ได้ก๊อปไอ้พวกข้อความไปวางไว้หน้าก่อนหน้าเลย คืออย่างกล่องนี้มันมาจากด้านซ้ายใช่ไหมต้องกด copy นะครับ กลับไปหน้า 4 เนี่ยหน้าเดิมของเรานะ หน้าก่อนหน้านะครับ เอาไปวางนะ วางตรงนี้นะ เนี่ยสไลด์ที่ 4 บนไฟล์ workshop ที่เราทำกันอยู่เนาะนี่วางแบบนี้นะครับ ส่วนข้อความนี้ต้องวิ่งออกใช่ไหมครับ เราไปกดก๊อปมาทุกคนวางด้านขวาของสไลด์นี้ นะครับ วางด้านขวาของสไลด์นี่แบบนี้โอเคไหมลองกด test ใหม่ morph ครับปุ๊บ นี่เห็นไหมนี่เริ่มมีการวิ่งแล้ว เห็นไหมครับทุกคนไม่ยากอย่างที่คิดเห็นไหมได้แล้วยังไม่จบครับไปต่อนะครับทุกคนหน้าถัดไปเลยเห็นไหมพอเราเริ่มเข้าใจกลไกมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนาะไปต่อเลยครับเพิ่มหน้าครับทุกคนครับเพิ่มหน้าฟึบสไลด์6แล้วนะ เรากลับไปตัวอย่างครับไปยังไงต่อครับปุ๊บ จากหน้านี้นะครับ กลายเป็นหน้านี้แล้วใช่ไหมกดต่อไปครับปุ๊บ นี่รถเป็นยังไงครับทุกคนลองดูรถก่อนรถมันหมุนไปข้างบนแบบเขาเรียกว่าหลุดออกไปนอกสไลด์ด้วยเดี๋ยวมาลองกันนะครับ ส่วนข้อความนี้เป็นยังไงครับ วิ่งออกไปแล้วมีข้อความเนี่ยข้างล่างนี้วิ่งขึ้นมา เรามาทำหน้านี้กันก่อนไปลุยครับทุกคน เราก็เอาโลโก้กลับมาก่อนนะโลโก้ไว้ซ้ายบนเหมือนเดิมรถนะครับไป Copy มาครับ ผมกด Ctrl C นะทุกคนนะใครไม่ถนัดก็คลิกขวา Copy เอานะครับอ่ะ Copy รถมาวางครับ ตรงนี้รถเป็นมุมด้านข้างทุกคนไป 3D โมเดลข้างบนก็ได้ แล้วก็กดตรงมุมนี้นี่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 มุมด้านนี้เลยด้านนี้ ทีเนี้ยเราทำแบบนี้ครับ เราวางให้มันล้นออกไป คือเราอยากพูดถึงล้อไง เราเลยเน้นให้มันมีแต่ล้อ แล้วก็กดขยายขนาดรถได้ครับ เนี่ยขยายให้มันเห็นล้อใหญ่ๆนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไงครับ ไปเอาข้อความ มันคือตัวนี้นี่นี่ตัวนี้แหละ ตัวนี้นะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ยนะครับ ใช่ นี่คำนี้เลยนะครับ นี่คำนี้ไปก๊อปมาครับ Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ ทุกคน เอามาวางข้างล่างนะครับ แบบนี้ เราทำสไลด์ของหน้ามันก่อนนะ เราขยายขนาดฟอนต์สักหน่อยนะครับ ข้างบนตัวใหญ่ก็ได้ พื้นที่ข้างล่างเหลือก็ลากกล่องยาวๆไป ประมาณนี้ โอเคไหมครับ เสร็จนะครับ เราจะได้ตัวนี้ออกมา เข้ามาหน่อยก็ได้นะครับ เราจะได้เสร็จตรงนี้เสร็จแล้ว แต่เป็นยังไงครับ ข้อความเนาะ ไอ้ตรงนี้มันวิ่งมาจากข้างล่าง ผมก็ต้องกด Copy นะครับ ไปวางไว้หน้านี้ โดยอยู่ข้างล่าง โอเคไหมครับ วางรอ เพื่อที่ว่าพอเปลี่ยนหน้าเนี่ยมันวิ่งขึ้น ส่วนในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวหน้านี้เปลี่ยนหน้าไปต้องวิ่งกลับไปทางซ้ายออกเนาะ เราก็ไปกด Copy กล่องนี้ไปวางหน้าสุดท้ายตรงนี้ล่าสุดแล้วก็วิ่งออกไปแบบนี้ โอเคไหมครับ แบบนี้ทดสอบกันทุกคนครับ ไปที่ transition กด morph ปึ้ง นี่เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ โอเคไหม ได้แล้วนะครับ จบหน้านี้ทุกคนถัดไปเพิ่มหน้าเลยครับนะ ใครอยากทดลองตัวเองไหมครับ ใครอยากทดลองตัวเองนะทุกคนมาลองดูกันนี่เพิ่มหน้าแล้วนะ ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันนะครับ นี่คือเราอยู่หน้านี้นะครับ นี่คือเราอยู่หน้านี้ ถัดไปทุกคนเราจะเปลี่ยนหน้ากันผมจะกดให้ดูนะฟึบนะครับ ทุกคนลองดูนะนี่ดูนะเห็นไหมลองดูนะฟึบเป็นยังไงครับรถเป็นยังไงเอารถก่อน จากมุมนี้มันกลายเป็นมุมข้างบนโอเคไหมครับเราทุกคนลองสังเกตข้อความนี้มันจะวิ่งลงข้างล่าง และมีข้อความใหม่วิ่งจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับใครอยากทดลองนะครับ กดหยุดวิดีโอเลย แล้วไปลองทำของตัวเองนะครับทำเสร็จทดสอบดูถูกไหมใครทำไม่ถูกค่อยมาดูตัวอย่างต่อนะอ่ะ ใครอยากลองกดหยุดวิดีโอเลยนะครับอ่ะผมจะไปต่อนะทุกคนนะ เรามาดูต่อกันนะครับ ก็ตรงนี้อยากได้หน้านี้ใช่ไหมครับไปเลยครับทุกคนรถเป็นยังไงเอ่ยรถนะครับก๊อปมาเลยนะเทสลาวาง มันเป็นมุมบนใช่ไหมทุกคนไป 3D โมเดลครับ กดลงมาวิวนะครับ มันจะมีให้ใช้อยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกังวลนะ มันจะเป็นมุมไหนดี จริงๆมุมนี้ก็ได้ครับทุกคนนะ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ คือมันจะเป็นมุมแบบที่โชว์หลังคาครับ แต่มุมนี้มันโชว์ไม่สุดนะ วิธีคือผมเนี่ยกดไอ้นี่เองเลยนี่อย่างนี้ทุกคนกดที่ตัวหมุนมาเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ย ผมทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมมุมนี้ก็สวยดีนะครับเนาะ โอเค เราก็กดย่อหน่อยก็ได้นะ กดย่อแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยวางมุมประมาณนี้แหละ นี่คือมุมนี้คือเรากดลูก คือลูกศรเนี่ยมันหมุนได้ ทุกทิศอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ถัดมาเนี่ยผมไปก๊อปโลโก้มาก่อน ฟึบวางนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันต้องวิ่งยังไงครับ วิ่งออกใช่ไหมผมก็กด copy แล้วก็อันเนี้ยข้อความเนี้ยวิ่งออก วิ่งออก แต่ข้อความของมันทุกคนกลับไปหน้าหนึ่งนะ มันคืออันนี้นะครับ นี่นี่นี่น่าจะเป็นนี้แหละ room for everything ใช่ไหมเอ่ย นะครับ ใช่ นี่คำนี้แหละ ทุกคนไป copy กล่องนี้มาหน้าหนึ่งนะ กลับมาหน้าสุดท้ายหน้า7แล้ว ไม่ใช่หน้าสุดท้ายหน้าข้างล่างนะครับ เพิ่มขนาดสักนิดหนึ่งเนาะ ข้างบนตัวหนาก็ได้เพื่อความสวยงามนะครับ โอเค วางแบบนี้นะครับ เนาะ แต่ข้อความนี้ทุกคนจำได้ไหมในตัวอย่าง room เนี้ย for everything อ่ะมันวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบน ดังนั้นข้อความนี้ต้องไปวาง อยู่ในหน้าก่อนหน้าด้วย อยู่ข้างล่างแบบนี้ โอเคไหมครับเรากลับมาที่หน้า 7 หน้าล่าสุดกด transition กด morph ทดสอบดู ฟรึ้ง นี่เห็นไหมครับ เปรี้ยเลยตามตัวอย่าง เปรี้ยเลย โอเคไหม เรามาทวนกันแต่หน้าแรกนะทุกคนนะ เห็นไหมไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ กดนำเสนอหน้าจอฟึบ กดหน้าที่ 1 นี่วิ่งมา หน้าที่ 2 ไปแล้วนะครับ นี่วิ่งไป วิ่งไป เห็นไหมวิ่งไป เห็นไหมแค่นี้เลยไม่ยากนะครับ ไปต่อกัน นะ หน้าก่อนสุดท้ายทุกคนครับ เพิ่มสไลด์มา เพิ่มสไลด์ฟึบนะครับ เพิ่มสไลด์ ผมเอาโลโก้มาก่อนเลยนะครับเราไปดูตัวอย่างกันก่อนไปนะครับ ดูตัวอย่างของเรากันปึ๊บ หน้านี้นะครับ ถัดมามันเป็นยังไงทุกคนครับ ถัดไปนะทุกคนสังเกตรถก่อนนะฟึบนี่เห็นไหมลองดูรถนะครับ หมุนแบบตีลังกานะท้ายฟาดเลยนะครับฟึบเป็นแบบนี้โอเคไหมเดี๋ยวทุกคนจะดูนะมันจะเริ่มยากนิดนึง มันจะมีความซูมเข้าไปโอเคไหมครับเนี่ยซูมเข้าไปเนาะ วิธีนะครับเดี๋ยวเราจะพาทำทุกคนสังเกตรถเสร็จแล้วนะ สังเกต text box ครับเป็นยังไง text box ไอ้ข้างล่างเนี้ยวิ่งลงไปแล้วมีข้อความใหม่วิ่งเข้ามาด้านซ้ายชัดเจนนะไปกันครับ ให้ทุกคนนะไปก๊อปรถมา ไปก๊อปมาครับปุ๊บตรงมุมนี้ทุกคนครับทำแบบนี้เลย เราจะกดลูกศรเนี้ยหมุนแบบนี้หมุนแบบทุกคนมันจะหมุนยากนิดนึงนะก็เนี่ยค่อยๆหมุนเมาส์นะครับเอียง คือเราหมุนทีละ step เนี่ยกดเสร็จปล่อยเมาส์ก่อน ปล่อยเมาส์แล้วค่อยหมุนต่ออ่ะหมุนต่อนะครับหมุนต่อหมุนต่ออ่ะมันประมาณนี้ถ้าใครหมุนไม่ไปสักทีนะหมุนนิดๆแล้วปล่อยเมาส์หมุนนิดๆแล้วปล่อยเมาส์นะโอเค เราอยากจะได้มุมประมาณนี้ ทุกคนอยากจะได้มุมประมาณนี้ แต่ต่อให้เราขยายยังไงทุกคนครับ มันจะเป็นสเกลเดียวกัน คือมันไม่ได้ซูมเข้าไปแบบตัวอย่างลองดูตัวอย่างนิดนึงเนี่ยมันซูมเข้าไปเยอะมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยซูมเข้าไปเยอะมากวิธีนะครับทุกคนครับ ให้เรานะครับกดไปที่ 3D โมเดลข้างบน แล้วกดตรงคำว่านี้นี่คำนี้ pan and zoom นะครับ pan and zoom โอเคไหมครับ กดไปเลยฟึบกดแล้วนะนี่กดแล้วนะ ให้เรานะครับมากดตรงนี้ข้างมาข้างๆเนี่ยจะมีคำว่าบวกเห็นไหมให้เราคลิกตรงไอ้แว่นขยายเนี่ยแล้วลากขึ้นลากลงได้ลากขึ้นเห็นไหมนี่โอ้โหมันซูมกระจุยเลยนะครับทุกคนเห็นไหมมันซูมเยอะมากเห็นไหมครับนี่เหมือนกับมันซูมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ลากเข้าไปครับโดยประมาณนะคำแนะนำผมนะครับทุกคนก็พยายามซูมอย่าให้มันแบบเยอะเกินไปเนาะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกว่ามุมมันจะแบบหลุดไปครับผมเอาแค่นี้พอเนาะซูมเสร็จก็กดที่ว่างๆหนึ่งทีนะครับเนี่ยจริงๆตรงนี้มันขาดไปแล้วเห็นไหมเราซูมเนี่ยเราก็ไปขยายรถออกมาอีกครับคืออย่าให้ตัวขอบรถเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเห็นเป็นแบบแหว่งๆอยู่ในสไลด์อ่ะเราก็ซูมออกไปขยายขนาดรถได้ครับเนี่ยขยายให้มันล้นสไลด์ไปได้เนาะเราก็วางเข้าไปเนี่ยลองวิธีสังเกตคือกดเต็มจอนำเสนอดูนะเนี่ยกดเต็มจอนำเสนอดูเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้แต่เมื่อกี้ให้ลองเล่นซูมนะครับอ่ะถัดมานะครับมันต้องมีข้อความคำนี้ทุกคนครับคำนี้interior of future นะครับอ่ะไปกด copy ครับเอามาวางนะนี่มันคือประโยคนี้นะครับขยายขนาดได้เต็มจอได้เนื้อที่เราขยายเต็มจอตัวหนาได้เนาะเรามีเนื้อที่นะครับ จากนั้นทุกคนจำได้ไหมข้อความนี้มันวิ่งมาจากด้านซ้าย เราก็ไปก๊อปข้อความนี้ครับแล้วมาวางด้านซ้ายของหน้าก่อนหน้าเห็นไหมแล้วข้อความนี้วิ่งหายไปยังไงครับเดี๋ยวมันวิ่งลงเราก็ไป Copy วางหน้านี้แล้วก็ไปอยู่ข้างล่างนะแบบนี้โอเคไหมเสร็จนะครับทุกคนเราก็ไปกด transition กด transition morph เหมือนเดิม test นี่เห็นไหมครับทุกคนครับ นี่แค่นี้เลยเห็นไหมไม่ยากนะครับ หน้าสุดท้ายทุกคนครับไปกันเลยหน้าสุดท้ายครับ insert blank นะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับเหมือนเดิมทุกคนลองดูตัวอย่างใครอยากทดสอบตัวเองนะดูเสร็จหยุดเลยนะ ไปลองทำก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยนะ ไปครับ กดฟรึบทุกคนสังเกตนิดนึงเป็นยังไงครับโลโก้เป็นยังไง เอาทีละอันเอาโลโก้ก่อนโลโก้เป็นยังไงครับ ใหญ่ตรงกลางหน้าโอเคไหมจากนั้นข้อความเป็นยังไงครับข้อความวิ่งไปทางไหนวิ่งเฉียงลงนะทุกคนสังเกตไหมนี่ข้อความไม่ได้วิ่งออกซ้ายนะวิ่งเฉียงลงโอเคไหมครับและรถเทสลาเป็นยังไงครับวิ่งปรืดไปนู่นเลยโอเคไหมวิ่งปรืดออกไปนู่นเลยนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะแล้วมีคำนี้โผล่มาโอเคไปกันครับแต่หน้าสุดท้ายเป็นยังไงหน้าสุดท้ายเนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วยนะทุกคนไอ้ฉากนี้จำได้ไหมไปก๊อปมาได้เนาะเราไปก๊อปมาเนี่ยหน้าแรกก๊อปปุ๊บ วางโอเคไหมครับแล้วจริงๆเนี่ยโลโก้มันเหมือนหน้าแรกแหละเราไปก๊อปมาได้เนี่ยมันเหมือนหน้าแรกอันใหญ่ๆตรงกลางไปก๊อปมานะครับเนี่ยไปก๊อปมา อันใหญ่ๆหน้าแรกไปก๊อปมานี่ผมก๊อปมาจากหน้าที่1นะผมไม่ได้ก๊อปจากหน้า8เห็นไหม วางนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนขยับนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะมันจะมีคำว่าอะไรนะนี่ order now นะครับไปก๊อปมานี่อยู่ข้างล่างขวาไปก๊อปมาครับวาง แล้วก็ขยายขนาดแล้วแต่ทุกคนเลยลองตั้งๆดูจากนั้นเนี่ยตัวรถ Tesla เป็นยังไงครับวิ่งออกไปข้างนอกถูกไหมครับเราก็เอารถเนี้ยครับทุกคนครับเนาะเอาไปวางข้างนอกนะวางข้างนอกนะวางข้างนอกแต่ระวังเนี่ยตูดมันขาดเพราะเราเมื่อกี้เราไปซูมไว้เราก็ไปกด 3D Model กด Pan and Zoom แล้วไปดึงเขาออกหน่อย นะคืออย่าให้ตูดมันหายไปเอาให้ตูดตรงนี้เขากลับมาแต่เราก็ไปวางทิศทางให้เหมือนกับรถมันวิ่งออกไปอะครับโอเคไหม ส่วนประโยคนี้นะครับทุกคนจำได้ไหมเอ่ยมันวิ่งออกไปยังไงครับวิ่งเอียงลงไปข้างล่างเราก็ไปกด Copy แล้วก็เอามาวางในหน้านี้แต่ต้องอยู่ข้างล่างแบบนี้โอเคไหมครับมันถึงจะวิ่งลงข้างล่างเห็นไหมทดสอบกันไปทดสอบกันทุกคนครับกด Transition Morph กดฟึบนี่เห็นไหมครับจบทุกคนครับ ไปดูกันแบบเต็มๆนะครับเห็นไหมทุกคนเริ่มจากหน้าที่ซ้ายที่2เนาะนี่ขึ้นหน้านะครับป้ายเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้านะครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้า และเปลี่ยนหน้าสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับไม่ยากอย่างที่คิดใครอยากลอง adapt อะไรไปลองดูใช้ 3D ก็ได้นะครับเนาะถ้าทุกคนเนี่ยสังเกตดูใช้วิธีคือค่อยๆแกะเวลามองตัวอย่างมองทีละอันนะครับมองทีละอันแล้วก็ทำตามค่อยๆทำตามแล้วกด test เรื่อยๆกด test เรื่อยๆผิดก็แค่วางใหม่เนาะไม่ยากนะครับไปลองดูแล้วกันสำหรับตัวอย่าง Tesla 3D นะครับ